สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคน สวัสดีท่านผู้ชื่นชอบสะสมเหรียญ เหรียญเก่าเหรียญใหม่แบงก์เก่าแบงก์ใหม่ปอกก้าแม่ก้าทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของปู่หนานซาวบาท อยู่กับปู่หนานเช่นเคย วันนี้ปู่หนานก็มีเหรียญจะมาประกาศรับซื้อแหมแล้วนะครับเนาะ ถ้าใครมีก็ส่งภาพส่งไอดีไลน์นะครับ ทางไอดีไลน์นี่นะครับ ส่งภาพส่งคลิปวิดีโอมานะครับ ทางไอดีไลน์นี่นะครับ มาช่องทางติดต่อปู่หนานนะครับ รับซื้อจริงแท้จริงนะครับเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ปู่หนานอาจจะพักไปบางครั้งนะครับ ที่บ่ได้เข้ามาทำคลิปนะครับ หรือว่าลงคลิป ต้องขออภัยตวยนะครับ เพราะปู่หนานเอาหาเวลาว่างนะครับ หยุดจากงานนะ ปู่หนานก็มีงานหลักทำอยู่เนาะ ทำการทำงานเหมือนกันนะครับ บางครั้งก็เข้าไปดูนะครับเนาะ ท่านที่ส่งมารูปภาพคลิปวิดีโอสั้นๆ มาทางไลน์ของปู่หนาน ปู่หนานเข้าไปดูจ้านะครับ หรือว่าตอบจ้าก็ต้องขออภัยตวยทุกคอมเมนต์ ขอบคุณครับนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกอย่างนะครับเนาะ นะครับ กำอู้กำจาปู่หนานผิดพลาดประการใดต้องขออภัยตวยนะครับ สำหรับข้อมูลถ้าหากบางครั้งมันผิดพลาดนะครับ ก็ส่งภาพส่งคลิปวิดีโอสั้นๆ มาทางไอดีไลน์ของปู่หนานได้นะครับเนาะ ถ้าหากว่ามันตรงกับช่องปู่หนานรับซื้อนะครับ ปู่หนานก็จะติดต่อกลับนะครับเนาะ ถ้าหากเหรียญที่ท่านส่งมาที่นอกจากที่ปู่หนานประกาศรับซื้อนะครับ ส่งมาเพื่อประเมินราคามาสอบถามนะครับ ถ้าหากทางร้าน ทางช่องของปู่หนานสนใจนะครับ ปู่หนานก็จะติดต่อกลับไปนะครับ เพื่อตกลงราคาซื้อขายกันนะครับเนาะ เอาละครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ ก็เฮามาดูนะครับ มาผ่อกันว่าเหรียญที่ปู่หนานจะประกาศรับซื้อดังต่อไปนี้เป็นแบบไหนกันนะครับ เฮามาดูเหรียญใหญ่ๆกันนี้ก่อน นั่นก็คือเหรียญ2 บาทสีทองนะครับ เหรียญ2 บาทสีทองแบบนี้นะครับ สีทองพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ เนี่ย พระเศียรใหญ่นะครับ อันนี้คือเหรียญพระเศียรกลับนะครับ นี่เป็นเหรียญปกตินะครับ นี่เป็นปกตินะครับ แต่ถ้าหันขึ้นไปด้านบนด้านหัวเนี่ย เปิ้นฮ้องเหรียญพระเศียรตรงเศียรเอียงนะครับเนาะ นั่นก็จะมีแหมราคานะครับ แต่คลิปนี้นะครับ ปู่หนานจะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญ2 บาท เนื้อสีทองเหลืองแบบเนี้ยนะครับ เนื้อสีทองเหลืองแบบนี้นะครับเนาะ จะมาประกาศรับซื้อนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติแบบนี้ยังบ่รับซื้อนะครับ ยังบ่รับซื้อนะครับ เหรียญปกติแบบนี้ยังบ่รับซื้อนะครับ เหรียญที่ปกติแบบนี้นะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 4 กรัมนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 4 กรัม เหรียญที่ปู่หนานจะประกาศรับซื้อนั่นนะครับ นั่นก็คือเหรียญ2 บาทเนี่ยครับ พระเศียรใหญ่เนี่ยครับ แต่เป็นเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำนะครับ ตอนนี้นะครับ ปู่หนานได้รับข้อมูลจากอาจารย์มานะครับ เพื่อประกาศรับซื้อนะครับ ตอนนี้นะครับ มันเปิ้นฮ้องว่าหลุดออกมาเนาะ ตี้หลุดมาใช้จ่ายหมุนเวียนในตลาด หื้อสังเกตสักหน่อยนะครับเนาะ ถ้าหากว่าสีมันแปลกๆ อย่างแปลกก็ตรวจดูนะครับ ตรวจดูสักหน่อยนะครับ มั่นใจก็ตี้ร้านทองมีหื้อทดสอบหรือนะครับ ส่งมาตี้ปู่หนาน ดูก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่าเหรียญทองคำนั่นนะครับ ตอนนี้ตี้ปู่หนานได้รับข้อมูลมาจากท่านอาจารย์นะครับเนาะ ทางอาจารย์ส่งมาหื้อก็คือเป๋นเหรียญเนื้อทองคำหนักอยู่ตี้ 15.24 กรัมนะครับ 15.24 กรัมนะครับ น้ำหนักนะครับ เท่ากับทองหนัก 1 บาทนะครับ เหรียญแบบเนี้ยนะครับ เหรียญแบบนี้มันอาจจะหนาหน่อยหรือบางหน่อยนะครับ แต่เป๋นเหรียญขอบเฟืองแบบเนี้ยครับเนาะ เฟืองสลับเรียบ อันนี้จะมี 6 ขีดนะครับ นะครับ สังเกตเนาะ ตี้ปู่หนานเกยว่าเหรียญ 10 บาทนั่นจะมี 5 ขีดนะครับ เหรียญ 2 บาทจะมี 6 ขีดนะครับ นับได้นะครับ เป๋นเหรียญแบบนี้นะครับ ปี๋ พ.ศ. 2552 เนื้อทองคำนะครับ ถ้าหากว่าน้ำหนักของเนื้อทองคำนั่นจะอยู่ตี้ 15.24 กรัมนะครับ เมื่อก่อนเหรียญพวกนี้นะครับ ตี้มีกระแสดังๆ กั๋นเนาะ เฮาอาจจะเห็นในคลิปหลายๆ คลิปนะครับเนาะ จากร้านดังๆ ตี้เปิ้นประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ตี้ราคาเป๋นหมื่นเป๋นแสนนะครับเนาะ แต่เหรียญนี้นะครับ เนื้อทองคำ ถ้าใผมีปี๋ 52 ผ่อสักหน้อย ถ้าเป๋นเนื้อทองคำนะครับ บ่ผ่านก๋านใจ๊ของจริงนะครับ บ่ผ่านก๋านใจ๊ของจริง ราคารับซื้อเป๋นแสนนะครับ 100,000 ขึ้นนะครับ 100,000 ขึ้น 100,000 บาทขึ้นนะครับ ซื้อจริงนะครับ ถ้าหากบ่ผ่านก๋านใจ๊ ถ้าผ่านก๋านใจ๊นะครับ ก็จะอยู่ตี้นะครับ จะอยู่ตี้ 50,000 นะครับ 50,000 ถึงไปถึง 100,000 บาทนะครับ ถ้าว่าผ่านก๋านใจ๊ต้องดูสภาพกั๋นตวยนะครับเนาะ ดูสภาพกั๋นตวยนะครับ หรือว่าดูคลิปของปู่หนานแล้ว หรือว่าทางช่องใหญ่ๆ ร้านใหญ่ๆ เปิ้นหื้อราคาดีกว่านี้ก็ไปขายได้นะครับ ไปขายได้ ทางช่องของปู่หนานซาวบาทก็บ่ว่ากั๋น บ่ว่ากั๋นนะครับเนาะ ก็ถือว่าแบ่งปันความฮู้นะครับ แบ่งปันความฮู้กั๋นไปนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันต่ำกว่านั้นลอปู่หนาน เนี่ยนะครับ ต่ำกว่านั้นลอ แต่ว่าเป๋นเนื้อทองคำแต๊ ถ้าเนื้อทองคำแต๊มันจะหนักตั้งแต่ 3 กรัมขึ้นนะครับ เนาะ 3 กรัมขึ้นนะครับ 4 กรัมป๋ายเนี่ย 1 สลึงเนี่ย พวกเนี้ยครับเนาะ 1 สลึงนะครับ 50 สตางค์พ่องน้ำหนักนะ น้ำหนักนะครับเนาะ อยู่ตี้น้ำหนักของทองคำนะครับ จะไปลืมนะครับ เหรียญ 2 บาทนะครับ สีทองเฮาเนี่ยนะครับเนาะ แต่ว่าเป๋นเนื้อทองคำตี้ปู่หนานประกาศรับซื้อนะครับ ประกาศรับซื้อเนื้อทองคำนะครับ ขอเป๋นเนื้อทองคำนะครับ เริ่มต้น เอาง่ายๆ นะครับ ถ้าหากน้ำหนักบ่ถึง 15 กรัมนะครับ 15.24 กรัมเนี่ย แต่ว่าเป๋นเนื้อทองคำแต๊ หนักตั้งแต่ 3 กรัม 4 กรัมอย่างไปอะครับ แต่ว่าเป๋นเนื้อทองคำแต๊นะครับ ผ่านก๋านใจ๊ ก็ส่งภาพส่งหยังมานะครับ ปู่หนานรับซื้อนะครับ ทุกน้ำหนักนะครับ แต่ขอเป๋นเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำนะครับเนาะ ตี้แน่ๆ เน้นๆ นะครับ ก็คือหนัก 15.24 กรัม นั่นก็คือเนื้อทองคำเลยนะครับ นี่คือเหรียญ 2 บาท ปี๋ 5 นะครับ ปี๋ 52 นะครับ นี่ครับ ปี๋ 52 ปู่หนานก็มีหลายครับ ก็เดี๋ยวออกมา 4-5 เหรียญนะครับ นะครับ เดี๋ยวมันจะเต็มโจ๊ะเต็มจอเนาะนะครับ อันนี้เหรียญที่ปู่หนานเอามา เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับปี52นะครับ แต่การผลิตเยอะนะครับการผลิตนักอยู่นะครับเมื่อก่อนก็เป็น เหรียญประวัติศาสตร์นะครับมีดังๆนะครับเนาะ เอาละมาดูเหรียญที่2นะครับที่จะประกาศรับซื้อนะครับที่จะประกาศรับซื้อนั่นก็คือเหรียญ นี่ครับ เหรียญ25สตางค์นะครับ เหรียญ25สตางค์นะครับ25สตางค์นะครับเนาะนะครับเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับเนื้อทองแดง พระเศียรใหญ่ นะครับ เนื้อทองแดงพระเศียรใหญ่ที่ปู่หนานจะมาประกาศรับซื้อนะครับเนาะ นะครับ ปู่หนานจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ 3,000 ถึง 5,000 กันนะครับเนาะ แบบพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ เหรียญ25สตางค์แบบนี้นะครับ25สตางค์นะครับ ดูนะครับนี่ครับ25สตางค์แบบนี้นะครับนี่25สตางค์แบบนี้ นะครับ พระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับพระเศียรใหญ่นะครับ นะครับ25สตางค์นะครับ ที่ประกาศรับซื้อนะครับ ประกาศรับซื้อนะครับประกาศรับซื้อให้ท่านไปดูเลยครับจะผลิตตั้งแต่ปีรู้สึกว่าจะปี51 52ไปนะครับจนถึงปี60นะครับของล็อกเก้านะครับ ปุนานมาจะประกาศรับซื้อนั่นนะครับเนาะปุนานจะประกาศรับซื้อนะครับเป็นเหรียญที่ นะครับ เนาะ นี่นะครับเป็นเหรียญแบบนี้เนาะ ด้านหัวนะครับ ถ้าเอาหมุนแล้วนะครับหรือหาอย่างนี้นะครับนี่ตัวอย่างเนาะลุงงานเอามาประกบกันตัวอย่างนะครับแล้วหมุนแล้วนะครับ นี่ครับจะเอียงจะเฉียงไปยังไงก็ตามใจนะครับเนาะหรือจะเป็นพระเสียจะลงแบบนี้ก็ตามใจนะครับถ้าหมุนแล้วนะครับ หมุนแล้ว นั่นคือมีหัวสองด้านนะครับ หัวจะขึ้นจะตรงจะเฉียงขึ้นกระจางนะขอมีหัวสองด้าน นี่นะครับ หัวสองด้านนะครับ ผ่านการใจนะครับ 3,000 ถึง 5,000 นะครับหัวสองด้านนะครับหัวสองด้าน หรือนะครับถ้ามี ก้อยสองด้านนะครับ ก้อยสองด้านนี่พศไหนก็ได้นะครับ บอกว่านะครับ จะพศไหนนะครับ ขอไปก้อยสองด้านแต่ถ้าเป็นเหรียญ พาประกบเอานะครับเนอะ <laughs> ที่ว่ามันมีการแต่งเนาะตัวนี้เหรียญมันปลอมแปลงเยอะนะครับมีการพานะครับ การพากลางเหรียญนะครับเนาะพากลางเหรียญครอบเหรียญนี่พาแล้วก็เอาแหมด้านนะ เอาเหรียญสองเหรียญเนี่ยมาผ่าแล้วนะครับเอามาประกบกันนี้ครับ เอามาประกบกันแต่มันก็จะบางแบบเนี้ยนะครับเนาะก็จะบางแบบเนี้ย นะครับ นั่นเป็นห้องว่าพาที่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยเนาะสามารถพาเหรียญแล้วเอามาประกบกัน นะครับแล้วก็แต่งขอบนะครับขอบเฟืองเนี่ยครับเนาะแต่งขอบให้มันมิดชิดแต่สามารถนะครับ สามารถพิสูจน์ได้ว่าเหรียญนั่นเป็นเหรียญจริงหรือเหรียญปลอมนะครับเนาะสามารถพิสูจน์ได้ว่าเหรียญแต้เหรียญปลอม นะครับเนาะ นะครับ สามารถตรวจสอบได้ว่าเหรียญแต้เหรียญปลอมเพราะอย่างครับที่เขาไปทำเพราะมันมีราคาไงครับบนห้องว่าเหรียญผลิตผิดพลาดเนาะหรือเรือค่อย นะครับ อาจจะเป็นปี58พร้อมกันก้าหรือว่าเป็นปีนี้53เหมือนกันใกล้ นะครับบอกว่ากันนะครับเป็นพศไหนก็ได้ถ้าว่าเป็นเหรียญด้านก้อย2ด้านนะครับหรือจะเป็นด้านหัว2ด้านแบบนี้นะครับ เพื่อจะหัน ด้านหัวเนี่ย จะไปที่ทางไหนก็ได้นะครับจะเฉียงจะเอียงจะตรงยังก็ได้นะครับเนาะประกาศรับซื้อเลยทันทีนะครับเหรียญละ นะครับเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทตามสภาพนะครับส่งมาทาง ID Line นี่นะครับของปู่หนานนะครับเนาะ ส่งมาทางนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับเนาะ นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนอกถ้าหากว่า ปู่หนานนะครับข้อมูลอาจผิดพลาดอย่างใดต้องขออภัยก็ส่งมาทางไลน์ก่อนนะครับเพื่อเรามาประเมินราคาสอบถาม กันนะครับว่าตรวจสอบส่งเป็นรูปภาพหรือคลิปนะครับเข้ามานะครับเนาะจำนวนการผลิตก็เยอะนะครับจำนวนการผลิตแต่ละพศเหรียญนี้นะครับเมื่อก่อนเป็นเหรียญสีทองเหลืองเนาะเปิ้นได้หยุดการผลิตนะครับหยุดการผลิตสีทองเหลืองนั่นก็จะเป็น พระเศียรเล็กนะครับพระเศียรเล็กนะครับเนาะเนื้อทองเหลืองจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับจะบ่เป็นพระเศียรใหญ่ นะครับเนื้อทองเหลืองนั่นนะครับ สำหรับเนื้อ ทองแดงแบบนี้นะครับที่ปุณณรับซื้อนั่นคือหัวสองด้านนะครับจะไปลืมหัวสองด้านนะครับ ด้านหัวมีสองด้านแบบเนี้ยนะครับ นะครับหัวสองด้านหรือก้อยสองด้านนะครับเหรียญละนะครับเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ แล้วก็จะไปลืมเหรียญนี้แหมนะครับเหรียญ2 บาทนี้ตัว เนื้อทองคำปีพ.ศ. 2552ต่ออันนะครับ เนาะ นะครับเนาะอันนี้ก็ราคา นะครับผ่านการใจก็อยู่ที่ 30,000 ถึง 50,000 ห้องนะครับอยู่ที่น้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่น้ำหนักตัวถ้าใครมีน้ำหนัก 15.24 กรัมนี่ก็ ราคาเป็นแสนนะครับซื้อจริงนะครับซื้อจริงนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ส่งภาพส่งเหรียญมานะครับเนาะมาให้ดูนะครับขอบคุณที่ส่งมาดูปูนาก็ได้รับของละเนาะแต่ปูนาต้องขออภัยบ่ได้ทำคลิปนะครับเพราะว่า บางอย่างก็ขอส่งมาลิขสิทธิ์นะครับเนาะขอส่งมาลิขสิทธิ์ เป็นเปิดห้องว่าข้อมูลนะครับเนาะบางอย่างปูนานอาจจะบ่ทำนะครับแต่ปูนานมาทำคลิปแบบเนี้ยนะครับแบบหมุนกันสดๆนะครับเนาะเอาการสดๆแบบนี้ถ่ายคลิปสดๆปูนานนั่งทำคลิปนะครับปูนานบ่เอาไปตัดต่อนะครับ ถ้าหากปูนานทำคลิปเนี่ยยาว15นาที16นาทีถ้าหากว่าอู้ไปแล้วนะใกล้จะจบคลิปละนะอู้ไปเป็น10นาทีอู้ผิดพลาดปุ๊บบางอย่างบางครั้งปูนานกด ทำคลิปใหม่นะครับทำคลิปใหม่ นะครับเนาะ <laughs> ทำคลิปใหม่เพื่อให้มันออกมาแบบสมบูรณ์และ สมบูรณ์และเข้าใจง่ายขึ้นมากที่สุดนะครับสำหรับทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ มีจริงนะครับเนาะหาได้นะครับมีอยู่นะครับเนาะที่เปิ่นนี่มาบางครั้งมันผิดพลาดนะครับบางครั้งอาจจะหายาก ถามว่ามันบ่มีจริงก็มีจริงนะครับ แต่ว่ามันหายากก็มันหายาก แต่มันก็บ่แน่นะครับ มันก็บ่แน่ที่ว่าเหรียญเปิ้นหลุดออกมาอยู่แล้วบ่ใช่ว่ามีแค่เหรียญ2เหรียญแต่มันมีหลายเหรียญอยู่ที่เฮาอาจจะบ่ได้พอก็ได้ หรืออาจจะอยู่ที่นักสะสมที่เปิ้นเก็บไว้ นะครับเปิ้นเก็บไว้นะครับ เพราะว่าที่ผู้นาน ได้มานะครับเนาะบางเหรียญนะครับ คือ เป็นเหรียญที่พระเศียรตรงเนี่ยครับ เปิ้นเอาไปใส่กรอบเนาะเปิ้นเอาใส่กรอบไว้นะครับเอาไว้แขวนให้ลูกให้หลานก็มีนะครับผู้นานไปเจอมาแล้วไปขอซื้อมันก็มีมาข้ามเปิ้นเจาะหูราคามันก็จะตกนะครับราคาเปิ้นเอาไปเจาะหูเป็นเหรียญเนี่ยครับด้านหัวด้านก้อยขึ้นกันเนี่ยครับเปิ้นเอาไปเจาะหูนั่นคือผู้นานไปเจอมาแล้วนะครับไปเจอมาแล้ว นะครับไปขอซื้อเปิ้นก็บ่ขายนะครับเนาะเปิ้นก็บ่ขาย นะครับ เป็นขึ้นแบบเนี้ยเปิ้นเอาไปเจาะหูนะครับมีทั้งเหรียญบาทนะครับเหรียญ5ก็มีเหรียญ10ก็มีนะครับเปิ้นบ่ขาย นะครับแล้วก็ที่เปิ้นส่งมาผู้นั้นก็มีอยู่นะครับขอบคุณนะครับจะนักนะครับสำหรับเหรียญ25สตางค์ถามผู้นั้นมีนักก่อนนะครับ นะครับ นี่ครับ25สตางค์นะครับ <laughs> นะครับ นี่เห็นกองไงนะครับ มีหลายนะครับนะครับ มีหลายนะครับเนาะนี่คือ25สตางค์ สี ทองแดงนะครับนี่ครับนะครับสีทองแดง นะครับถามว่าแล้วสีทองเหลืองเรามีนักก็นักครับสีทองเหลืองก็มีนักนะครับมีเก็บครบทุกพศแต่ บางพศก็มีน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวผู้นั้นจะคาดกรรมเดี๋ยวจะประกาศรับซื้อว่าเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับพศตีน้อยๆเดี๋ยวผู้นั้นจะ ประกาศรับซื้อเพิ่มนะครับเนาะประกาศรับซื้อเพิ่ม อยู่นะครับนี่คือเหรียญ25สตางค์ ปีพศ บาเกียวนะครับถ้าหากว่าเป็น หัว2ด้านก้อย2ด้านนะครับผู้นั้นรับซื้อ 3,000 ถึง 5,000 แต่ถ้าเป็นเหรียญ2บาทนะครับเหรียญ2บาท นะพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับพระเศียรใหญ่นะครับเนาะเหรียญ2บาทเนี่ย ผู้นั้นรับซื้อนะครับผู้นั้นรับซื้อถ้าหากเป็นเนื้อทองคำผู้นั้นก็จะรับซื้อนะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับ เป็นเนื้อทองคำจะเอียงจะเฉียงยังก็ตามใจนะครับถ้าเป็นปี52นะครับผ่านการใจก็ อยู่ที่น้ำหนักแห่งกำเนาะเอาเริ่มต้นง่ายๆเริ่มต้นตั้งแต่ 30,000 ถึงแสนนะครับอาจจะแสนขึ้นแหมนะครับถ้าหากว่าน้ำหนัก เกิน1บาทนั่นคือ 15.24 กรัมนะครับ เอาละครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณจันนักขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมมาดูคลิปของปูนานนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเนาะกด Subscribe ปูนานด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูนานในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เนาะนะครับท้ายนี้นะครับก็ขอทุกท่านทุกคนนะครับเนาะประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จดังที่ท่านคิดตามปรารถนานะครับก็ขอการงานของท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับเหรียญ25ตังค์และเหรียญ2บาทนี่นะครับกับช่องปูนานและปูนานต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP หน้าคลิปนี้สวัสดีครับ